มีดถือเป็นอาวุธใช้ป้องกันตัวมาแต่สมัยโบราณ มีหลายรูปแบบ ทั้งเล็ก ใหญ่ นำไปใช้ประโยชน์ ทำสวน ทำไร่ พกพาติดตัว แต่ด้วยกระบวนการการผลิต กว่าจะได้มาแต่ละเล่มค่อนข้างยาก ใช้เวลานาน และเสี่ยงกับเปลวไฟที่ร้อนอยู่หน้าเตา ขณะทำต้องตีเหล็กร้อนๆให้ขึ้นเป็นรูปร่าง ต้องใช้ความอดทนสูง ทำให้ปัจจุบันช่างตีมีดลดน้อยลงบวกกับประชาชนเกิดการว่างงาน เนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ส่งผลให้ประชาชนได้รับผลกระทบต่อการดำรงชีวิต และการหารายได้เลี้ยงชีพ รัฐบาลมีมติเห็นชอบนโยบายการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ จากการประชุมของคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สถาบัน สภาหอการค้า สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สมาคมชาวนาไทย คาดการณ์ว่าคนไทยจะตกงานจากผลกระทบโควิด สิบเก้า ถึง เจ็ด ล้านคน โดยแรงงานกลุ่มเสี่ยงสูงสุดเป็นกลุ่มลูกจ้างชั่วคราว ผู้ประกอบอาชีพอิสระ และลูกจ้าง เอส เอ็ม อี จึงมีความจำเป็นต้องเร่งช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบ โดยจากการจัดอบรมส่งเสริมอาชีพ และให้ความรู้ผู้มีรายได้น้อยในชุมชน เพื่อนำไปใช้ประกอบอาชีพหลัก หรืออาชีพเสริม เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว ลดปัญหาการว่างงาน อาชีพตีมีดเหล็กลายโบราณบ้านปากบึง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี เป็นอีกทางเลือกที่คณบดี คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง นำนักศึกษาจาก ยู ทู ที หนึ่งตำบล หนึ่งมหาวิทยาลัย ยกระดับมีดเหล็กลายโบราณ เพื่อการอนุรักษ์ ชูของดีท้องถิ่น เกิดการสร้างรายได้ในชุมชน นาวูฟ นายอุเทนไม่ล่าไข่ เจ้าของบ้านมีดบิน เปิดเผยว่า เหล็กที่ใช้ทำมีดแต่ละชนิด จะต้องรู้จักเหล็กแต่ละชนิด มีโครงสร้างของเคมีอะไรบ้าง มีคาร์บอนต่างกันขนาดไหน และเหมาะที่จะทำมีดชนิดใด
จัดกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ โดยการที่ว่า เราเชิญกลุ่มช่างในสำนักบ้านมีดบินนะครับ แล้วก็พันธมิตรเพื่อนช่างด้วยการระดับครูช่าง แล้วก็เป็นช่างระดับโปรทั้งหมดนะครับ ที่มาวันนี้ก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็แลกเปลี่ยนทัศนะกันต่างๆ แล้วก็เทคนิคต่างๆนะครับ ในการทำเหล็กลายนะครับ เพื่อที่ว่าวันนี้เราก็จะต่อยอดเพื่อที่ว่าจะเอาผลลัพธ์ตรงนี้ ไปสอนเด็กๆที่สนใจในครั้งต่อไปนะครับสร้างเด็กรุ่นใหม่ที่ต้องการจะเป็นช่างมีดนะครับ ก็ถือว่าวันนี้เป็นงานใหญ่มากนะครับช่างมารวมกันเกิน สิบสองถึงสิบสาม คนนะครับช่างระดับโปร ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากครับ การสร้างเหล็กลายเนี้ยเอาเริ่มยุคแรกๆก็คือนวุบก็จะเริ่มจากการทำเหล็กเกรดเดี่ยวก่อนอย่างเช่นเอาเหล็กที่มันเป็น junk steel ก็คือเหล็กเก่าจากร้านของเก่าอย่างเช่นพวกผานไถหรือว่าเหล็กแหนบมาทำเป็นเหล็กเกรดเดี่ยวก่อนนะครับทำก็จะเป็นเหล็กที่ว่ามันมีราคาถูกนะครับแล้วทีนี้พอทำทำไปเราก็มีการพัฒนาที่เราต้องการก็คือเรามองตลาดว่าตลาดเนี่ยมันเริ่มมีคนที่ว่าเสพศิลปะในมีดที่ต้องการมีดที่มันมีความสวยงามมีความยากมากขึ้นนะครับเพราะงั้นเราก็เราก็เรียนรู้ที่จะสร้างมีดที่มันมีมูลค่ามากขึ้นก็เลยสร้างเหล็กลายขึ้นมาแรกๆนะวุบที่มีความชำนาญมากคือนะวุบจะเอาเอาลวดสลิงเนี่ยมาทำเป็นใบมีดนะครับ มีการฝังคมมีการอะไรต่างๆอย่างที่เราเห็นนะครับแล้วก็ก็จะมีการเอาโซ่รถยนต์หรือว่าโซ่มอเตอร์ไซค์แล้วก็พวกโซ่ราวลิ้นรถยนต์อะไรต่างๆที่ว่ามาทำเป็นวัสดุที่มันแปลกใหม่ขึ้นมานะครับ ก็มันก็ได้รับความนิยมแล้วก็มีการขายต่างๆขึ้นมาแล้วก็มีคนสนใจเมื่อมีคนสนใจเราก็พัฒนาต่อไปอีกเป็นเหล็กลายเพราะว่าเราก็ มันมันโลกมันเริ่มเปิดขึ้นเราก็เลยว่า <coughs> เริ่มดึงข้อมูลจากฝรั่งเข้ามาก็ว่ามีการทำเหล็กลายที่มันเป็นดามัสกัสขึ้นมานะครับ ก็เลยมาลองศึกษาเรียนรู้กันขึ้นมาแล้วก็สร้างมาเป็นเหล็กลายต่างๆชนิดกันขึ้นมาครับผม
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชัชวาล อแลมรา รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเปิดเผยว่า กิจกรรมมีความเกี่ยวเนื่องของมหาวิทยาลัย มีงานบริการวิชาการต่อชุมชน เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อท้องถิ่น ได้นำนักศึกษา ครูที่มีความชำนาญการเรื่องการตีมีด มารวมกันที่บ้านมีดบิน สาธิตการตีมีด การพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ความเป็นช่างตีมีด
วันนี้เนี่ยเราพาทุกท่านเนี่ยมาที่บ้านมีดบินนะครับ อุเทนไม่ล่าใครนะครับ กิจกรรมในวันนี้เนี่ยมันก็เป็นความสืบเนื่องจากที่เราเนี่ยในความเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อท้องถิ่นนะครับในพันธกิจหลายพันธกิจเนี่ยหนึ่งในพันธกิจหลายพันธกิจเนี่ยมีอยู่พันธกิจหนึ่งก็คือเรื่องของงานบริการวิชาการต่อชุมชนนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อท้องถิ่นนะฮะ ในวันนี้เนี่ย ที่บ้านมีดบินแห่งนี้นะครับเราทางมหาวิทยาลัยโดยท่านคณบดีที่อยู่ด้านข้างผมเนี่ยนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ว่าที่ร้อยตรีดรวสันต์นาคเสนีนะครับคณบดีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับ ได้นำนักศึกษานะครับนักศึกษาแล้วก็ ครูที่มีความชำนาญการเรื่องการตีมีดนะทั่วประเทศไทยนะครับมารวมกันณที่นี้นะครับบ้านมีดบินอุเทนไม่ล่าใครนะครับ วันนี้เนี่ย ในการจัดกิจกรรมในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นการสาธิตในเรื่องของการตีมีดนะครับการตีมีดนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีการได้พูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในประสบการณ์ความเป็นช่างตีมีดที่แต่ละคนเนี่ยสะสมองค์ความรู้เนี่ยมาอย่างยาวนานนะครับ
สำหรับขั้นตอนการตีมีด มีดแต่ละเล่มอย่างมีดทำจากลวดสลิง ใช้เวลาการผลิตประมาณ สอง วันต่อหนึ่งเล่ม ขายราคาตั้งแต่ สามพันเก้าร้อย ถึง เก้าพัน บาท ส่วนเหล็กลายเล่มเล็ก ราคา สองพัน บาท แพงสุด สามหมื่น บาท จะมีกระบวนการทำให้มีลวดลายค่อนข้างยาก ต้องหลอมแผ่นเหล็กประมาณ สี่สิบ แผ่นให้ติดเข้าด้วยกัน แล้วจึงนำมาตัดแบ่งเป็นขนาดต่างๆ ตามที่ต้องการ เมื่อได้เป็นมีดแล้วก็จะเอามาแต่งคม แต่งรูปจะเริ่มเห็นลายปรากฏบนมีด จากนั้นนำไปชุบเพื่อเรียกลายให้ชัดเจนขึ้น ซึ่งจะต้องคัดเลือกดูคุณภาพเหล็กแต่ละชนิดให้เหมาะสมกับราคาที่ขายด้วย เช่น มีดทางการเกษตรอย่างมีดอีโต้ จะใช้เหล็กแหนบในการตี ขายอยู่เล่มละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท และมีดอีกหลายรูปแบบ ราคาจะแตกต่างกันไป สำหรับมีดเหล็กลายบ้านปากบึง มีเอกลักษณ์เฉพาะด้าน ลวดลายเป็นงานศิลปะเผา เป็นเคล็ดลับวิชาที่ช่างได้ค้นพบขึ้น จนเกิดเป็นเทคนิคเฉพาะ ตั้งแต่การเลือกเหล็ก การบิดเหล็ก จำแนกสีของเหล็ก การชุบ และกระบวนการอื่นๆ ที่ทำให้มีดมีความสวยงาม เป็นเอกลักษณ์ ด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น เป็นแบบอย่างให้แก่คนรุ่นหลังต่อไป สำหรับผู้ที่สนใจจะศึกษาการตีมีด สามารถติดต่อได้ที่นาวูฟ นายอุเทนไม่ล่าใคร บ้านมีดบินปากบึง โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เก้า สอง แปด เก้า เจ็ด เก้า